สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึง delay ตัวหนึ่งนะครับ จากค่าย Strymon กับ Strymon DIG โดยคอนเซปต์ของก้อนนี้นะเขาต้องการจำลอง rack delay ในยุคต่างๆนะครับมาไว้ในก้อนนี้ก้อนเดียว โดย digital delay เนี่ยชื่อว่าดิจิตอลก็จริงแต่ว่าเสียงในแต่ยุคมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีการ convert เสียงเนี่ยมันมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ ที่เข้าใจง่ายสุดก็คือเรื่อง bit depth นี่แหละยิ่ง bit depth เยอะมันก็ยิ่งมีความใกล้เคียงอนาล็อกมากขึ้น โดยก้อนนี้นะครับจะมี voicing ให้เลือกถึง 3 แบบด้วยกัน โดยผมจะขอไล่ตามยุคสมัยนะครับ โหมดแรกก็คือโหมด ADM โหมดนี้จะเป็นเหมือนการจำลอง delay ในช่วงต้นยุค 80 โดย ADM นี่ย่อมาจาก Adaptive Delta Modulation มันเหมือนเป็นเทคนิคในการ convert สัญญาณดิจิตอลกับอนาล็อกไปมาในสมัยนั้น ต่อมาก็คือโหมด 12 บิตนะครับ โหมดนี้ก็จะอยู่ในช่วงยุคกลาง 80 โดยจะเป็นการจำลอง delay ที่ 12 บิต 32 กิโลเฮิรตซ์ ส่วนตัวผมจะชอบยุคนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นดิจิตอลที่มีความ warm ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมด 24/96 เขาให้นิยามว่ามันเป็นโหมด modern ก็คือจะมีความใสเคลียร์ headroom เยอะตาม bit depth ครับ ถ้าสนใจอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ